ทุกคนรู้หรือไม่ ในโซลโซไซตี้มีการแบ่งยศถาบรรดาศักดิ์และตระกูลขุนนางตระกูลใหญ่มากมาย หนึ่งในตระกูลเหล่านั้นคือตระกูลอิเซะ ตระกูลที่ว่ากันว่าหากหญิงจากตระกูลนี้แต่งงานกับชายใด ชายคนนั้นต้องมีอันเป็นไปทุกราย และวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวละครตัวละครหนึ่งและรีวิว skill ของตัวละครตัวละครนั้น ตัวละครที่เป็นยมทูตสาว มัดเกล้าใส่ผม ใส่แว่นตา และถือหนังสืออยู่ตลอดเวลา เธอเป็นคนที่เคร่งครัดต่อกฎระเบียบเป็นอย่างมาก และยังเป็นยมทูตที่เก่งในเรื่องวิถีมารอีกคนหนึ่งในเรื่อง มาครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอิเซะนานาโอะตัวละครระดับ R ที่ไม่ควรมองข้าม อิเซะนานาโอะตัวละครระดับ R ที่จะอยู่ในคลาสสาย support เป็นตัวระดับ R ที่ไม่ควรมองข้ามยังไง ก่อนจะมาดูรีวิว skill ของเธอ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวตนของเธอให้มากขึ้นครับ กับช่วงประวัติของรองหัวหน้าหน่วยที่ 1 อิเซะนานาโอะไปดูกันเลยครับ งั้นเรามารู้จักกับโปรไฟล์ของนานาโอะกันก่อนเลยนะครับ โดยนานาโอะเนี่ยเกิดวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ เธอมีส่วนสูงอยู่ที่ 164 เซนติเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ 48 กิโลกรัมนะครับ มีดวงตาเป็นสีน้ำเงิน และมีเส้นผมเป็นสีดำนะครับ การปรากฏตัวครั้งแรกของเธอเนี่ย เธอมาในฐานะของรองหัวหน้าหน่วยที่ 8 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์นะครับ การแต่งตัวภายนอกของเธอเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย เป็นเด็กผู้หญิงใส่แว่น ผมสีดำปัดไปทางขวานะครับ นานาโอะนั้นมีความเข้มงวดต่อรองหัวหน้าของเธอเป็นอย่างมากนะครับ โดยปกติเนี่ยนานาโอะเนี่ยจะคอยดุด่าหัวหน้าของเธออยู่เสมอ นานาโอะนั้นมาจากตระกูลอิเซะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตระกูลที่ถูกต้องสาปนะครับ ซึ่งเป็นตระกูลที่มีเพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้น โดยจากคำพูดของเคียราคุในตอนที่ 647 ในสงครามเลือดพันปีเนี่ย เคียราคุก็เคยกล่าวไว้ว่านะครับ ตระกูลอิเซะเนี่ยเป็นตระกูลที่มีแต่ผู้หญิงมาโดยตลอด ในวงตระกูลก็มีเพียงแค่ผู้หญิง เพราะฉะนั้นเธอต้องแต่งสามีเข้าตระกูลนะครับ แต่ว่าสามีที่แต่งเข้าตระกูลอิเซะทุกคนเนี่ยก็ล้วนตายด้วยคำสาปของตระกูลอิเซะกันทั้งนั้นครับ อิเซะนานาโอะนะครับมีการปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 102 ตอนที่พวกอิจิโกะได้บุกเข้ามาในโซนโซไซตี้นะครับ โดยที่หน่วยที่ 8 ของเธออย่างอิเซะนานาโอะแล้วก็หัวหน้าของเธออย่างเคียราคุชุนซุยเนี่ยก็ต้องมาปะทะกับแชทนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของอิจิโกะ ในตอนแรกเนี่ยเคียราคุเนี่ยขอเป็นคนจัดการกับแชทเองนะครับ เพราะว่าตามคำสั่งของปู่ยามะเนี่ยอิเซะก็ไม่ใช่สายต่อสู้อยู่แล้วจึงยอมให้เคียราคุจัดการนะครับ โดยก็มีการแซวจากเคียราคุอีกว่าขืนปล่อยให้นานาโอะของเราไปสู้ก็เกิดริ้วรอยเนี่ยก็คงเสียของแย่ ก็อย่างที่บอกไปครับ เนื่องจากนานาโอะเนี่ยไม่ใช่ยมทูตที่เป็นสายต่อสู้ แต่ถนัดในการวางแผนกลยุทธ์ในการจัดการศัตรูซะมากกว่า เราจึงไม่ค่อยเห็นเธอในการต่อสู้นักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านานาโอะนั้นมีดาบฟันวิญญาณนะครับที่ชื่อว่าฮักเคียวเคนนะครับ เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ไร้ปลายแหลมไร้คมดาบ ไม่สามารถใช้ฟาดฟันหรือสังหารใครได้นะครับ แต่ว่ามันสามารถสะท้อนการโจมตีของพระเจ้าได้ ส่วนการปลดปล่อยขั้นต้นของชิคายนะครับและการปลดปล่อยสวัสดิการนั้นยังไม่ปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับ และนี่ก็จะเป็นโปรไฟล์คร่าวๆของอิเซะนานาโอะรองหัวหน้าหน่วยที่ 8 ซึ่งปัจจุบันก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่ 1 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์เคียงคู่กับหัวหน้าใหญ่เคียราคุชุนซุยนะครับ ครับและคราวนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครระดับ R อย่างนานาโอะภายในเกมกันนะครับ ด้วยความที่ว่าน้องนานาโอะเนี่ยเป็นตัวละครระดับ R ทำให้ base stat ของน้องเนี่ยไม่ได้สู้ตัวละครอื่นได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในระดับต่ำที่สุดนะครับ แต่ว่าผู้เล่นยุคบุกเบิกที่เล่นมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยบางคนก็ตัดสินใจปั้นน้องและใช้น้องต่อ มันเป็นเพราะอะไรครับ ก็เป็นเพราะว่า skill ของน้องเนี่ยสามารถ support ทีมได้ยังไงครับ ทุกคนที่เล่นเกมนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่า ในเกมหรือว่าในการต่อสู้เนี่ยเราต้องสะสมพลังวิญญาณ และเมื่อสะสมพลังวิญญาณได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถใช้ skill ultimate ได้นั่นเองครับ โดย skill ของน้องนานาโอะนะครับหลังจากปลด4ดาวเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 skill หลักนะครับ skill แรกครับเป็นวิถีทำลายนะครับชักกะฮูนะครับสร้างความเสียหาย 105% ของพลังโจมตีบวก 8 แก่ศัตรู 1 เป้าหมาย และหลังจากโจมตีเสร็จนะครับก็จะเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมแถวหลังทั้งหมด 30% เป็นเวลา 2 turn เรียกได้ว่าแค่ skill ตีปกติเนี่ยก็ support จ๋าแล้วนะครับ ถ้าข้างหลังเรามีงินหรือว่ามีซุยฟงยืนอยู่เนี่ยแล้วอัปเกรด damage critical เข้าไปอีกเนี่ยรับรองได้ว่าขี้แตกนะครับฝั่งตรงข้าม ultimate skill วิถีทำลายเบียคุไลนะครับสร้างความเสียหาย 370% ของพลังโจมตีบวก 20 แก่ศัตรู 1 ตัว ในแนวเส้นตรงแบบสุ่มด้วยนะครับ โดย skill นี้นะครับจะส่วนมากเนี่ยจะเล็งไปที่ศัตรูที่ มี HP ต่ำที่สุดนะครับ และก็ถ้าดูจาก2 skill ที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ดูเป็น skill สาย support จ๋าแต่ว่า skill ulti เองเนี่ยอย่างเบียคุไรก็ไม่เป็น skill ที่หวือหวาอะไรมากแต่ทำไมผู้เล่นยุคบุกเบิกหลายๆคนถึงเลือกใช้อิเซะนานาโอะนั่นก็เป็นเพราะว่า skill นี้ครับวิญญาณแห่งปัญญา skill วิญญาณแห่งปัญญาหลังปลดปล่อย ดาบหรือว่าปลดปล่อยสมุดเนี่ยนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้เราจะได้รับพลังวิญญาณ 20 หน่วยในทันทีนะครับและยังมีโอกาสอีก 20.2% หรือประมาณ 1 ใน 5 ส่วนที่จะได้รับโอกาสเพิ่มวิญญาณไปอีก 10 หน่วยหรือก็คือ ตามปกติเนี่ยเราจะมีพลังวิญญาณเริ่มต้นที่ 0 นะครับแต่ถ้าเราเปิดมาด้วยมีอิเซะนานาโอะในทีมเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นที่ 20 หน่วยหรือ 30 หน่วย เห็นแล้วใช่ไหมครับ ในทีมของผมเนี่ยคนที่เร็วที่สุดในทีมผมก็คือ ซุยฟงนะครับซึ่งซุยฟงมีความเร็วอยู่ที่
すまんな。私のスズメバチは二撃必殺と
1,550 และเกรดในการใช้ skill ulti ของซุยฟงก็คือ
一撃にしか感じなかっ
ใช้พลังวิญญาณ 30 หน่วยนะครับ ซึ่งค่าอิเซะนานาโอะเนี่ยเพิ่มพลังวิญญาณ 30 หน่วย แสดงว่าซุยฟงผมก็สามารถใช้ ulti ในทันทีได้ตั้งแต่ turn แรกนั่นเองนะครับ และด้วยเหตุนี้นะครับให้ผู้เล่นยุคบุกเบิกบางคนหรือว่าหลายๆคนเนี่ยยังเลือกใช้อิเซะนานาโอะอยู่นะครับ เราไม่ได้ใช้อิเซะนานาโอะมาเพื่อเป็นตัว support หรือว่าตัวโจมตี แต่เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ Passive Skill นั่นเองครับทำให้ ผู้เล่นบางคนเนี่ยในช่วงกลางเกมเนี่ย ปั้นตัวละครแค่ 5 ตัวครับ แล้วก็เอาน้องนานาโอะเนี่ยมายืนเป็นตัวตายตัวแทน 1 ตัว ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้เกจได้และสามารถใช้ skill ได้ตั้งแต่การต่อสู้ครั้งแรกนั่นเองครับ งั้นเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างการมีน้องนานาโอะกับการไม่มีน้องนานาโอะในการ PVP จริงเลยนะครับ อย่างแรกครับนี่คือทีมแรกของผมที่ไม่มีน้องนานาโอะนะครับ เราจะมา PVP กับไคเซอร์ IV ครับที่พลังค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ แต่เราจะให้เห็นว่าการที่เปิดก่อนแล้วได้ใช้ skill ulti เนี่ยมันได้เปรียบแค่ไหนครับ
偉そうな口を聞くんじゃない。
นี่คือทีมที่ไม่มีน้องนานาโอะอยู่นะครับ สังเกตได้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ ulti ตั้งแต่ turn แรกนะครับซุยฟงเนี่ยจะออกไปแล้วก็ใช้ skill โจมตีปกติ
覚え残白。
แล้วคราวนี้ถ้าเราใช้ น้องนานาโอะเข้าร่วมทีมของพวกเรานะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องปั้นตัวละครนานาโอะก็ได้นะครับ เราสามารถปั้น 5 ตัวให้เก่งๆเลย โดยที่เอานานาโอะมายืนเป็นตัวตายตัวแทนเฉยๆก็ได้นะครับ เพราะว่า passive น้องจะทำงานแน่นอนนะครับ ครั้งนี้เราใส่นานาโอะเข้าไปในทีมแล้ว แล้วเรามาลองดูอีกรอบครับ เราจะเห็นว่าครั้งนี้ค่าเพิ่มมา 30 เกณฑ์เนี่ยซุยฟงเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้เลยตั้งแต่ turn แรกนะครับ ถ้าเราโชคดีพอ และเหมือนเราจะโชคดีนะครับ จาคุโอไลโคเบนครับ ulti ไปครับ ตูม ตาย2ครับ
追い込まれる気分
เพื่อนจะเห็นใช่ไหมครับว่าการที่ตัวที่เก่งที่สุดและเร็วที่สุดเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกเนี่ยมันเป็นการสร้างโอกาสให้ทีมเราสามารถชนะได้ไวขึ้น และก็ทำให้เรามีโอกาสชนะในการ PVP หรือว่าการลงคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ถ้ายังไม่เห็นภาพ งั้นเรามาลอง Challenge ในโหมด Elite ซึ่งน่าจะเป็นโหมดที่ยากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในตอนนี้แล้วนะครับ การปรับทีมครั้งนี้ครับ เราจะเอาซุยฟงออกนะครับ แล้วเราจะใส่มายุริเข้าไปแทน
偉そうな口を聞くんじゃない。
เอ๊ะอ๋อ มายุริก็อยู่แล้ว เราจะใส่ชิบะอิชินเข้าไปแทนนะครับ
喋りすぎだぜ。
ほら、行きますよ。
ในการท้าทายด่าน Elite นะครับ แน่นอนว่าบางครั้งตัวละครเราจะเปิดก่อน หรืออาจจะเป็นบอสเปิดก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าตัวละครเราเปิดก่อนแล้วมีเกจสนับสนุนเนี่ย มันจะทำให้การเคลียร์เนี่ยผ่านไปได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นนี้นี่ เกิดมาปุ๊บ มีเกจ 45 เกจทันทีนะครับ ปกติจะไม่มีนะครับ เราก็สามารถเคลียร์มอนได้เร็วขึ้น อะไรประมาณนี้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวอิเสะนานาโอะตัวละครระดับ R ที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคิดว่าการรีวิวตัวละครของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าอยากให้รีวิวตัวละครตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเรามารอลุ้นกันนะครับว่าตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะทำการรีวิวหรือคอนเทนต์ต่อไปที่เกี่ยวข้องกับเกม Bleach Soul Reaper เนี่ยจะเป็นคลิปแนวไหนครับแล้วก็ผมจะบอกว่าเรื่องการลงคลิปนะครับผมทำเพื่อความสนุกนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะลงคลิปวันละคลิปหรือ2วันคลิปก็ได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับหวังว่าเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับและหวังว่าเราจะมาเล่นเกม Bleach Soul Reaper เป็นเพื่อนกันครับ ถ้างั้นวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมพลวีโทวดะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ